สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ คืออ่ามื้อนี้อยากจะเว้าเรื่องการเฮ็ดวีซ่านะคะ เพราะว่าตั้งแต่เฮ็ดคลิปมานี่ มีคนเข้ามา เข้ามาคุยหลายค่ะ เรื่องเรื่องวีซ่าต่างๆบ่ว่าจะเป็นการกรอกข้อมูล การจัดเรียงเอกสารต่างๆค่ะ ถ้าข้อยบอกได้ข้อยก็บอกไปเนาะ อันใดบ่รู้ก็คือให้ไปเบิ่งในเว็บของสถานทูตเยอรมนีนะคะ ก่อนอื่นก็เข้าไปอ่านไปหาศึกษาความรู้ในเว็บของสถานทูตก่อนเลยค่ะ ถ้าเกิดมีปัญหาอิหยังบ่เข้าใจก็คืออ่าเข้ามาถามได้นะคะ ตามที่ข้อยเคยแชร์ประสบการณ์อยู่หน้าหน้าเว็บของอ่า YouTube ของข้อยอะค่ะข้อยอยากให้เป็นประโยชน์ข้อยอยากทำประโยชน์ให้หลายๆคนแหน่ก็เลยแชร์ประสบการณ์เพื่อเขาจะได้ประโยชน์จากข้อยแหน่จั่งซี้ค่ะข้อยก็เลยติดไว้ทั้งหน้าหน้าของ YouTube นะคะหน้าหน้าแรกค่ะเจ้าไปเข้าไปเบิ่งเข้าไปอ่านเบิ่งได้เนาะ แต่วีซ่าที่ข้อยจะเว้าเรื่องนี้ก็คือการขอวีซ่าผิดประเภทเข้ามาค่ะ เช่นเอ่อเพิ่นอยากแต่งงานแต่ว่าเพิ่นขอมาแบบเยี่ยมเยียนจั่งซี้ค่ะ คือได้วีซ่าเยี่ยมเยียนเข้ามาแล้วเพิ่นก็มาเฮ็ดจดทะเบียนสมรสในเยอรมนีหรือในเดนมาร์กหรือในต่างประเทศประเทศอื่นนะคะ แล้วก็ทำเรื่องเข้ามาอยู่ถาวรในเยอรมันนะคะ จะมีหลายหลายเคสนะคะ เขามาขอคำแนะนำข้อยข้อยบ่รู้นะคะข้อยบ่รู้อีหลี แล้วก็เอ่อแล้วก็ข้อยก็บ่แนะนำค่ะ เพราะว่ามันผิดผิดอ่าขั้นตอนเนาะผิดกระบวนการ เพราะว่าอันเจ้าเคยสงสัยบ่เป็นหยังคนที่ไปเฮ็ดวีซ่าแล้วบ่ผ่าน คนที่ไปเฮ็ดวีซ่าเยี่ยมเยียนเฮ็ดวีซ่าท่องเที่ยววีซ่าเชงเก้นสาม สามเดือนเนี่ยค่ะ หรือวีซ่าสั้นๆ เป็นหยังเขาจั่งบ่ผ่าน เพราะว่าเคยมีคนเฮ็ดมาผิดวิผิดประเภทค่ะ เอกสารบ่ครบนิดๆหน่อยๆหรืออ่าเจ้าให้สัมภาษณ์อืมผิดพลาดนิดๆหน่อยๆเป็นข้อสังเกตนะคะ เขาก็บ่ให้บ่ให้วีซ่าเจ้าแล้วจั่งซี้ค่ะเฮ็ดให้เสียโอกาส แทนที่เราจะได้มาเที่ยวมาเยี่ยมญาตินะคะ มาเยี่ยมแฟนจั่งซี้เราก็เสียโอกาสตรงนั้นไปเพราะหยัง เพราะว่ามีคนประเภทที่หนีวีซ่ามาก่อนค่ะ เขาก็เลยต้องเข้มงวดมากขึ้นนะคะข้อยก็เลยบ่สนับสนุนบ่แนะนำอยากให้เจ้าเฮ็ดจั่งซั้นมานะคะ มีอยู่เคสหนึ่งค่ะ อันต้องขออภัยอันเพิ่นหลายๆที่เอาเรื่องเพิ่นมาเล่าสู่กันฟังเนาะ อันข้อยไปหา LINE ของเลามื้อเช้านี้หาบ่เห็น สงสัยเลาบล็อกออกไปแล้วค่ะ รู้จักกับเลานี่หลายเดือนที่ผ่านมา เพิ่นเข้ามา ทักว่า เพิ่นเห็นคลิปที่ข้อยไปโรงเรียนแล้วก็มาเฮ็ดการบ้านจั่งซี้ค่ะ คลิปที่ข้อยเฮ็ดการบ้านเพิ่นก็เข้ามาแล้วก็มาขอไลน์แล้วเข้ามาบอกว่าเพิ่นมาอยู่เยอรมันปีปีกว่าแล้วยังบ่ได้เรียนภาษาเยอรมันเลย ข้อยก็เลยถามว่าเอ้าเป็นหยังจั่งบ่บ่ได้เรียน อ่า เป็นหยังเพราะว่าปกติคนที่แต่งงานมาอยู่เยอรมันโดนๆน่ะ อ่าเขาจะมีกฎระเบียบนะคะให้ ให้เขาใจกระดาษหนึ่งใบหนึ่งมาบอกว่าให้เจ้าไปเรียนภาษา ในโรงเรียนภาษาให้จบ บี หนึ่งหลังจากจบ บี หนึ่งภายในหลังจากสามปีเราสามารถที่จะ เป็นพลเมืองเยอรมันได้ เปลี่ยนสัญชาติเป็นคนเยอรมันได้จั่งซี้ค่ะ อ่าถ้ายัง บ่ได้ บี หนึ่งนะคะเจ้าต้องไป ต่อวีซ่าในตมของในเยอรมันนะคะปีต่อปีจั่งซี้ค่ะจนกระทั่งเจ้าจบ บี หนึ่งแล้วแล้วก็หลังจากสามปีก็ได้เป็นสัญชาติจั่งซี้ค่ะมันคือเป็นระบบเขามีระบบของเขาแต่เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่มีบ่มีใบอิหยังมาให้เพิ่นได้ไปเรียนเลยเขาว่าอ้าวเกิดอะไรขึ้นเป็นหยังโอเคคุยไปคุยมาเพิ่นบอกว่า สามีเพิ่นน่ะพาเพิ่นจากวีซ่าเยี่ยมเยียนสาม สามเดือนนะคะแต่หั้งพาเพิ่นออกไปเดนมาร์กไปจดทะเบียนสมรสที่ประเทศเดนมาร์กแล้วก็เขามา อาศัยอยู่ในเยอรมันในทะเบียนบ้านเอาชื่อเพิ่นเข้ามาในทะเบียนบ้านของของ สามีค่ะของบ้านเยอรมันสามี นะคะ แล้วก็สามีเพิ่นบอกว่าให้รอสามปีแล้วเธอจะได้สัญชาติว่าจั่งซี้หมายถึงรอสามปีนี่หมายถึงบ่ได้กลับประเทศไทยนะคะ บ่ได้ให้กลับประเทศไทย บ่ได้เว้าว่า บ่ได้พูดถึงการกลับประเทศไทยจั่งซี้ค่ะ อ่าพอเพิ่นถามว่าฉันจะกลับประเทศไทยด้วยวีซ่าหยังฉันจะกลับเข้ามาได้ไหมบ่สามีเพิ่นก็บ่มีความรู้ตรงนี้อีกล่ะค่ะ ตอนนี้เพิ่นได้จดทะเบียนไปแล้วแล้วก็อยู่ได้อยู่มาแล้วปีกว่านะคะ พอจะบอกตัวอย่างให้ฟังเนาะเพราะว่ามีน้องมื้อวานมื้อก่อนเนี่ยค่ะเขามาคุยอีกเรื่องเรื่องที่จะไปจดทะเบียนสมรสด้วยวีซ่าเชงเก้นเนี่ยค่ะข้อยก็เลยย้านเลาไปเฮ็ดนะคะถ้าจะห้ามมันก็บ่แม่นสิทธิ์ของเฮาอีกเฮาจะใช้สิทธิ์อะไรไปห้ามเขาเขาไม่ใช่ญาติพี่น้องเพิ่นเป็นแค่คนที่ ติดตาม YouTube เท่านั้นเฮาจะไปมีสิทธิ์อิหยังบังคับในชีวิตเพิ่นจั่งซี้ค่ะข้อยก็เลยบอกว่าข้อย บ่บ่มีความแนะนำตรงนี้ข้อยบ่สามารถที่จะเว้านำได้ข้อยว่าจั่งซี้ อยากให้เพิ่นได้เห็นตรงเนี้ยค่ะมาเล่าให้ให้ทุกคนได้ฟังพร้อมๆกัน อ่า น้องคนนั้นก็ปรากฏว่า เลายังบ่ได้กลับไทยค่ะ ปีกว่าก็ยังบ่ได้กลับเมืองไทย เลาก็อยู่ตามคำแนะนำของสามีคือให้ครบสามปี เราจะได้สัญชาติ อ่า ข้อยก็เลยกลับมาคิดว่าจะได้สัญชาติได้ยังไง ถ้าไม่ได้เรียน บี หนึ่ง ถ้าบ่มีวุฒิ บี หนึ่ง อย่าลืมว่าทุกคนที่จะได้สัญชาติเยอรมันเนี่ยค่ะ ต้องเรียนภาษาให้ได้ บี หนึ่ง นะคะ ข้อยมีหมู่เป็นคนชาวอเมริกันนะคะ มานั่งเรียนนำกันนะคะ เพิ่นอายุหลายแล้ว อายุห้าสิบกว่าแล้ว แต่ว่าอ่าเพิ่นแต่งงานกันโดยที่บ่ต้องใช้ใบ เอ หนึ่ง นะคะ คนอเมริกันแต่งงานกับคนเยอรมันเนี่ยค่ะบ่ต้องใช้วุฒิ เอ หนึ่ง แต่ถ้าจะเปลี่ยนเป็นสัญชาติจะต้องมาเรียนให้ได้ บี หนึ่ง ทุกคนค่ะ ทุกคนเลย อเมริกันสัญชาติใดก็แล้วแต่นะคะ ต้องเรียนให้ได้ บี หนึ่ง ถึงจะได้สัญชาตินะคะ เจ้าก็คือกัน เจ้าก็ต้องเรียนนะคะ อย่างน้อยถ้ารัฐบาล บ่บ่ บ่ support บ่รับรองหมายถึงอ่าหลวงรัฐบาลของเยอรมันบ่รับรองวีซ่าแต่งการแต่งงานของเจ้าอยู่เดนมาร์กนะคะ สามีเจ้าก็น่าจะจ่าย private นะคะ จ่ายส่วนโตให้เจ้าไปเรียนหนังสือให้ได้ บี หนึ่ง นะคะ จะต้องอยากจะบอกว่าจั่งใดก็ได้ให้ได้ บี หนึ่ง ให้ได้เรียนหนังสือนะคะบ่ซั้นอนาคตเจ้าก็จะไปเป็นพลเมือง คือจั่งแฟนเจ้าว่าง่ายๆมันมันบ่แม่นค่ะ เจ้าต้องเรียนนะคะ เรียนภาษา แล้วก็วีซ่า พอเพิ่นได้จดทะเบียนจากเดนมาร์กเข้ามาในเยอรมันแล้ว ตม.ในเยอรมันต่อให้เพิ่นได้ครั้งละสามเดือน บางครั้งก็สี่เดือน บางครั้งก็สามเดือน เพิ่นก็เพิ่นก็อารมณ์ดีเนาะ เพิ่นก็เว้ากับเราว่าเพิ่นก็เลยบ่เข้าใจว่าจริงๆแล้ว เพิ่นอยู่ใน อั่น อ้าวแบตใกล้จะเบิด <laughs> เพิ่นอยู่ในวีซ่าอิหยังจั่งซี้ค่ะ อั่นแบตข้อยก็จะเบิดค่ะ อ่า ก็ ก็เลย บ่คือคนอื่นก็คือได้แค่สามเดือนเพราะปกติเขาต่อให้เป็นปีต่อปีเนาะเพิ่นก็ได้แค่สามเดือนบางสี่เดือนบางค่ะไปต่อที่ตม.สามีพาไปโรงเรียนก็บ่ได้ไปนะแล้วสามปีเจ้าจะเป็นพลเมืองของเยอรมันได้จั่งใดข้อยก็เลยกลับไปอ่านค่ะ นี่คือนี่คือคุยกันได้ส่ำนี้นะคะของน้องผู้ผู้หญิงที่ว่าอยู่อยู่เดนมาร์กจดทะเบียนอยู่เดนมาร์กนะคะก็จบแค่นี้ข้อยก็เลยไปหาความรู้เพิ่มเติมปรากฏว่าอ่าบางรายถูกแบนนะคะถ้าเจ้าจดทะเบียน อ่ามาผิดวีซ่าแล้วมาจดทะเบียนอยู่เดนมาร์กหรือว่าอยู่เยอรมันค่ะ อ่าจะต้องจั่งใดก็ต้องกลับไปสถานทูตไทยเอ่อสถานทูตเยอรมันในประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งที่นี่เจ้าจะมีประวัติล่ะค่ะ ประวัติมาผิดวีซ่าประวัติบ่ดีแล้ว มันบ่ดีมาตั้งแต่ต้นแล้วอะค่ะ ฉะนั้น เขาจะแบน บางรายนะคะ เขาแบนบ่ให้เข้าประเทศเยอรมันอีกเลยนะหรือบางรายต้องจ้างทนายความนะคะ ตั้งหลายปีห้าหกปีอ่าเบิดเงินไปหลายหมื่น หมื่นยูโร เพื่อเราเจ้าค่อยได้เข้าประเทศเยอรมันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าเจ้าเฮ็ดผิดวิธีมาก่อน สมัยก่อนอาจจะเฮ็ดได้อะค่ะ แต่สมัยนี้เฮ็ดให้เขายุ่งยาก เจ้าไปทางลัดเนาะ เขาก็บ่ได้ไปลัดทางเจ้าเนาะ เขาเห็นเขายุ่งยาก นะอ่า แล้วก็อิหยังก็จะจะบอกว่า อันเฮ็ดถูกวิธีดีกว่าเนาะ เฮ็ดตั้งแต่เริ่มต้นให้ถูกแล้วตอนปลายเจ้าบ่เจ้าจะบ่บ่ยุ่งนะคะ เจ้าต้องกลับไปเมืองไทย ไปสถานทูตเยอรมันอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะทำเรื่องติดตามสามีไปอยู่เยอรมัน ตอนที่จะเฮ็ดเรื่องติดตามเนี่ยค่ะ เขาจะบ่ให้เขาจะบ่ให้เจ้าเข้าเยอรมันอีก เขาจะมีข้อแม้ว่าอ่าเคยหนีวีซ่ามาก่อนจั่งซี้ค่ะ เขาอาจจะบ่ให้หรือให้ยากก็เป็นไปได้ก็จะเป็นปัญหาอีกนะคะ อ่าก็จะฝากไว้อะค่ะลองเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมอีกหลายๆเนาะ ก็บ่สนับสนุนนะคะ ถ้าไผมีความรู้เกี่ยวกับอ่า การขอวีซ่าเชงเก้นสั้นๆสามเดือนเยี่ยมเยียนจั่งซี้ค่ะ แล้วมาจดทะเบียนอยู่ในยุโรปเนี่ยค่ะไผมีประสบการณ์ มีพี่มีน้อง มีเพื่อน ก็มาแชร์ที่เคยมีประสบการณ์ที่เคยเห็นมาก็มาแชร์ทางใต้ให้เพื่อนๆได้อ่านนะคะ เพื่อเป็นความรู้ต่อไป เอ่อข้อยบ่สนับสนุนนะคะ ส่วนโตเพราะว่ามันจะเฮ็ดให้คนรุ่นหลังรุ่นต่อไปอะค่ะอ่าเดือดร้อน ก็คือวีซ่าจะผ่านยากค่ะ เอกสารขาดนิดๆหน่อยๆตอบคำถามผิดพลาดหน่อยๆจั่งซี้เขาก็สงสัยและพิจารณาบ่ให้แล้ววีซ่าบ่ผ่านแล้วจั่งซี้เพราะหยังเพราะว่ามีตัวอย่างมีเคสตัวอย่างที่ขอมาผิดวีซ่ามาก่อนนะคะข้อยก็บ่สนับสนุนเนาะถ้าไผมีประสบการณ์อิหยังดีบ่ดีก็ทางใต้ให้หมู่ๆได้อ่านแหน่เด้อค่ะ แล้วก็ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่ว่าทุกคนคอมเมนต์ที่ผ่านมาว่า เป็นหยังเจ้าจั่งไปอยู่อยู่แบบไปๆมาๆเสียเวลาซื่อๆจั่งซี้ค่ะ อันก็ข้อยก็คิดซะว่าเนาะสามเดือนเราจะได้มีโอกาสได้อ่าอยู่กับอีพ่ออีแม่ได้อยู่กับแม่เราดูแลแม่เราเนาะ ถ้าเกิดว่ามาอยู่เยอรมันโดนๆอ่าเจ้าบ่ได้เห็นหน้าแม่โดนๆเดะเจ้าคิดถึง อ่าจะเสียโอกาสในการดูแลแม่ <laughs> เนาะ จั่งใดก็อยู่จั่งซี้ก็ดีกันดูแลผู้บ่าวเราแล้วก็ดูแลแม่เราอยู่ทางบ้านสองทาง ก็มีความสุขดีค่ะ เนาะ <laughs> ขอบคุณหลายๆที่เป็นห่วงค่ะ เข้าใจทุกคอมเมนต์เลยค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ